เอิ้นลุงพุ่มมาสดน้ำแน่เราอยู่ผู้เดียวนะ
ป้า โถ เครื่องสังกะยาแกงหน่อไม้พี่น้องแมงวัน เอ้ยอย่ามาจับของผู้ขาเถาะเฮ็ดปวกมักอึ
พอบอลบหลายโพดบ่เห็น
เฮ็ดเพาะนำบ่
อือพอแล้วเฮ็ดพอ
ลงแล้วจักแล้วให้แล้วแต่เจ้า อันนี้
เอาว่าก็มันสิบ่เห็นน้ำไม้บ่แล้วอันนี้สิขัวสิทงไว้
เอาอันนี้เพิ่นสิขัวใส่ถุงพี่น้องเบิ่งแหน่
มันสิเหม็นน้ำไม้เฮ็ดละโงกเนาะ
แม่น
มันบ่แซ่บผู้ไม่เฒ่าแล้วไปบ่แห้ง
แล้วแต่คนมักสบายดีสบายดีตอนเที่ยงเด้อทุกคน ตอนนี้กำลังสิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
โอ๊ยน้ำลายโพดไปจังเนาะ
พอดี อ๋อยันน้ำอันเฮ็ดนะ เมนูนี่เมนูแซ่บเลยเด้ทุกคนเฮาบ่ได้แกงหน่อไม้ตั้งแต่ดนแต่ว่าถ้าแกงใส่เห็ดปวกนี่คือนัวแซ่บ
สิเฮ็ดปวก มันนัวกว่าแกงเฮ็ดอันอื่นได้
แล้วก็แกงใส่เห็ดพอหนังก็แซ่บหน่อไม้นะ
ป๊าดเพิ่นน่ะว่าสิแกงใส่หม้อน้อยเรือสิบ่เห็นหน่อไม้ซะเนาะ
หน่อไม้เหี่ยวเดี่ยวซ่อนตัดในก่อนแล้วหน่อมาแกง
หน่อขาวอันหนึ่งไปเอานะฮะ
อ๋อเพิ่นไปเอาหน่อข้าวอันหนึ่งมา
มันได้เอาไว้ถาหมูมันนะมันบ่งามแล้วว่า
ข่อยก็ได้ตูดหนึ่งให้ได้มาซับแล้วผัดว่าเอา
เอามาเฮ็ดหยังบัดนี้
บ่แม่นก่อหนึ่งนะเฮาบ่ทันได้ซองเฮาซองก่อทางอันเทิงก่อน เห็นตูดหนึ่งแล้วเอาโลดคิดว่าเจ้าเห็นไว้แล้วก็คือสิหลายไง
เออเฮ้ยมันจะเพียงหัวเข่าเลยเนาะมันบักใหญ่เห็นหนังของหมกอยู่
เจ้าว่าเห็นตัวใดเอาเบิดบัดโง่มาพัดเห็นแต่กระโบกบ่อนเขาซับเฮาว่าซับได้สองสามมื้อแล้วได้แม่น
เมื่อพ้นตกห้ำนั่นแหละบ่เอาบ่ว่าพ้นเช้าตกเลยจังสิไปซับบ่แล้วปรีเพราะว่าเมื่อเมื่อแล้วก็มา ก็ว่ามือใหม่
เฮาคิดว่าเขาอาจสิซับตั้งแต่มื้อนั้นมั้ง
ก็คิดว่าคนขึ้นเผาก้าแล้วบ่เอาบ่เห็นทางเฮาหั่นนะแต่ไผสิพาเอาเฮ้ย
เขาคิดว่าหน่อไม้เกิดเองบ่หรือว่าอิหยังเดี๋ยวค่อย
โอ้ยคนควงคนบ่มีหน่อไม้หาเอาทางหมู่สิหาแต่เกิดเองเนาะ
เออ หาหาขวง
เห็นเอาหมู่เลยอยากเอานั่นแหละคนบ่มีมือมีตีนปลูกพี่น้องถ้าจอบลากทั้งหมู่
อืม ติดป้ายไว้รถจูดถิ่มซะ
ชั่วแท้ๆตีนมือก็มีก็บ่ปลูก
ย้ายศูนย์แล้ว
ห่วยห้องกันปลูกไว้เฮ้ย
ลุงขายเอิดแล้วล่ะบ่เนี่ย
ยังเรียละหมอดเพลงเลย
บัดเฮาอยากกินยามใดเฮาก็ไปซับเอาโง่ไปหาเพนละบ่มีเพิ่นมาเอาไปแล้ว
เออ เฮาปลูกไว้เนาะสิพาเอาไปใส่เนาะนั่นแหละคันปลูกไก่คนเลย
เฮาบ่ได้เคยไปหาเอาแต่ก่อนก็เถียงอยู่หั้นเนาะ
ก็คนเผาไก่ชุมือเนาะ
แต่ซุมเฮาบ่ได้ไปหาของหมู่เด้อเพราะว่า เบิ่งของเฮาดู ตั้งแต่น้องผู้ขึ้นมาอ้อมอยู่แถวเถียงแถวเรือนนี่มีแต่กอไผ่บ่อนคอกเฮ็ดนี่ก็หน่อไม้เลี้ยงน้อง แล้วก็ในบ่อน
เออเออลุกขึ้นมากินแกงหน่อไม้นั่นแน่
อันนี้ก็กอไผ่มีไม้ไผ่บ้านนำด้วยค่ะกำลังขึ้น เด้อลุงไข่ลุงไข่มากินแกงหน่อไม้
ก็จะลายพยายามคมปะค่ะ
เราใส่ผักขาลงไปทุกคน
ปีนี้บ่มีผักกะแยงแล้วปีนี้น้ำท่วมท่มผักกะแยงบ่เกิด
ผักขะแยงทันได้เกิด โอ้ยในนาซุมเฮาน่ะก็มันควรเกิดแล้วมันสุ่มๆกับเพิ่นสิขึ้นมาเด้แล้วแล้วเป็นตาแซ่บแฮงทุกคน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดพูน
ถ้วยไปถ้วยบ่เย็นจักเทื่อ
ถ้วยนี่ฮ้อนตลอด ใส่เห็ดปวกเฒ่า มันสิได้นัวๆอันที่หามาหนุ่มๆเท่าใดมื้อน่ะอันฟรีดไปเบิดแล้วเนาะ เอาไว้ต้อนรับแขกคนผู้ใดสิมายามสวรรค์ก็พอได้แกงสู่กินอยู่
คือว่าได้สิบธงบ่แม่นติ
บ่ฮู้เราบ่ได้นับนำเจ้า ว้าว ตาแซ่บทั้งเฮ็ดเพอหนังทั้งเฮ็ดปวก มาเด้อกินข้าวเที่ยงนะมาเด้อกินข้าวเพลเด้อทุกคนมื้อนี้ปา
ครับผม
กิน
ลีเพิ่นบ่อยู่มื้อเฮือนดี
เปิดเลยบ่
เปิดแล้วจ้า
ขยะของ
สวัสดีพี่น้องยายดีบ่อยู่เมื่อ
สบายดี
เงินดี
คุณยายเศร้าเมื่อยละบอ
อืมอืมเหลือแต่
แนมเข้าไปเห็นเขาสวนอยู่มื้อเช้านี่
อืม
บ่กินบ่
เจ๊ก็จะกินยังไม่เท่าเนี่ย
โอ้
อีแม่เฒ่า
แม่งจะเชะ
อืม
จ้ะ
กินยังคะ
กินยังเขาไปนั่น
กินกันแล้วมา
นี่มะม่วงแล้วแม่
มันได้กินมันก็ไม่ได้กินข้าวแรงมันแบบ
มันบ่ได้หมายหลายเนาะ
หรือต้นไม้ยาวแกะไม่ใช่กระโกวานหนึ่งเรื่องหาหักแทงเมื่อต้ม
อืม
เออแล้วเรากินขนมปก
อ่ายายมา
ร้องอย่าง
ยายมาเลยจ้ะ
เวนกลางโทงกู
อืม
เผางัว
ว่าเขาเรื่องงูเขาปล่อยวุ่นๆอยู่
มันถึงเผางัวแล้วนะ จุดไหมแม่
เอองูเพิ่นเอง
เลื่อนไปใช้ค่ะ
งัวก็ผูกว่าแล้ว มันจะเป็นไปทางลูกคืนบ่
ยายมาเลย
ใครออกยังบ่ลายตู่
เอาให้แล้วเอามากินของแล้ว
เรือมากินกูถูก
อืม
เอานี่แม่
ห้างก็ผูกแล้วบ่นี่
บ่เรื่อง
แผนเมาไปหลายตัวเติบบ่
สามตัว
น่ะ
บุญตกเด้อ
สามบ่คือว่าสี่สามบ่ สามสามตัวน้อยตัวลูกตัวนึงลูกตัวนึง
ตีทั้งลูกมันบ่
ก็มาใส่ป่านอกขาวอันหนึ่ง
ให้เมยรีมาปลูกนอสำแคนปงติดติดติดใหม่มานำน่ะ
ปลูกในใส่
เอามาล่าเนี่ย
เอามาแต่ใส่
น้ำเบอร์ช้อน
เอาในช้อน
อ๋อของปาของปาลีบ่นั่นน่ะเฮาคิดว่าเอ้าเอามาล่าหรือไผว่ามาปลูกหน่อไม้ต่างโคกหมกอยู่
นอนสำแคนนี่เด้ เออ เธอบอกอำลาแต่ก่อนผมจะมาปลูกแล้วมันตายแล้วเธอไปหามาใหม่อีก
ปลูกไม่ได้
ข้างง่วงบุญมาบุษา
ปลูกต่อกันนี่แหละ
ปลูกต่อกัน
เท่ากันแต่
สวนอำลาเลย
ใน สวนอำลา
ล้างของน้ำแล้ว
อืมหลังของนางนะอำลามาปลูกลูกลูกพี่ เดี๋ยวเขาจะกินมาหมดแล้ว เพิ่นจงลอกไว้ให้ปลูกได้อันจากลวกนะ
หน่อไม้อันนั้นแดดแดดไปได้มันก็ออกหน่อไม้อันนั้น
อืมของ
มัน
มันหนัก
อีทอนะ
ออกก้อนโม่
ของอีทอนะขยาอยู่อ๋อทุกพวกมันหลาย
มันหมักออกเขายัง
มันต้มมันจืดได้ไวเลย
อื
อืมมันคล้ายๆไข่ไผ่กิมซุ่งนี่แหละ
ม มันสั่นหอดคักบัด
มันแกงแซ่บน้ำละ
มันจะมืดวันพักซื้อมาบอก
โอ้ย
ต้มแกงบ่ว่า
เป็นสมให้ปวกกับเย็นลงแถวจี๊ดๆเลย
เอาเอาเข้าตู้เย็นมันทบไปเลย
อืมข้าวบอกเขาพิษอยู่นี่แหละ
มันเสีย
มากินแทนยายลี่พี่น้องเอ้ยยายลี่กินแกงหน่อไม้
แต่ว่าปลีเราหมักเลย
มือแกงก็ต้อง
เราบ่อยู่
มือห้อง
เอาว่าเออเพมันอยู่ว่าเราเองอยู่พวกช่องหน้า
เผางัวแล้ว เราบริโภคเบิดดอก
อย่าละหัวละ
เราไป
อืม
บริโภคเบิดค่ะ
ลูกไผ่เราไปใส่
จักไปทางใดบ่บ่อนไปจักเขา
เมื่อบ้านมันบอก
เมื่อ
เมื่อแต่เมื่อวานโอ้ย
เมื่อมาแหละ
เขาจะมาเหมือนเห็นเขานะขอ
อีแม่กินหยังนี่
ยันเมื่ออัน
จับ
หาคารวะมาแล้วแต่คุณ
มาแล้วแต่เดือนแล้ว
อืมไปแหละบ่ถึงเขาจะตื่มพยายามมันเค็ม
เขาบ่ยดปลาแดกอันปรุงนะใส่จักหน่อยครับมีแต่เพิ่มปลาแดกปรุงเนาะคือฟังเบิ่งแกเลยบ่เฮ็ดปลาแดกเพราะว่าได้ได้สูตรบ่ให้เน่า
ไปแล้ว หวานแต่ อืมมากน้ำเกลือนะแช่ช่องมือคือบอกมัน
อืมเฮ็ดคือเออ อืมแค่สองมื้อ
บ่ได้เน่า
แค่สองมื้อ
แต่ร้ายเราเกลือ จังเอาค่าห้ำใจ
นะครับ
อีกโทรนำเลยลุง
เขาเอิดไปตุแพ
เขาเอิ้นเทื่อหนึ่งแล้ว ไปบ่ได้บ่ว่างวะ
จูแฮนปีกบ่
อืมจะคา
ลำเรื่องแล้วใช่ไหม
โหลโหล
บ่มีลมเห็ดจริง
ยินบ่เว้าได้ยินเว้า
อืมเฮากับเจ้าพารับบ่วงกันเนาะ
นะ
มีอยู่ยาที่เจ็บท้องก็มีมื้อแลงจะไปซักให้เออเออเออเดี๋ยวก็สิไปซักให้อีน้อยก่อนจะสิโง่มาสิไปซักให้เจ้า เออ
รักยานั่นแหละ
เออเออ
ๆมันกินหญ้าอ่อนนั่นแล้ว
อืม
อืมมันกินหญ้าอ่อน
เอาว่าจะลงมารับแล้วก็โทรไปซักอย่างงัว เฮ็ดจริงๆจะมารับ
มองงัวเลยนี่
อืมอีน้อยก็มาน้ำมื้อแรกก็น้อย
ไม่ใช่
ไหนรู้แต่น้ำเฮ้ย
อืม
เอาเราคือหัวเจ้าสัก
โอ้
ควรบ่
อืมไว้
อยู่หน้าครับผม
อยู่นาครุ่น
แม่กินบ่คุ้มเสียงสิติ
อือแห้งบ่กิน
บ่ฮู้ได้ทรายทางไหนไปซักก็จะได้แต่เราตู้ๆนะ
ก็แสดงมีแต่เฮานี่บ่ฮู้ว่าเจ้าสักยา
เราบ่อยากเข้า
อืมเพราะว่ากับอินทวาตะกี้อินทวาเป็นร้อยเนาะแต่คู่เราก็ขั้นบกเป็นคอกเราจึงมาได้ละตัวเราบ่ได้มาได้
เข้าใจอยู่แล้วมันไก่เนาะ
อืม
อยู่ชิชิยากู
ได้ละตัวเราบ่มา
คำพ้นโต๊ะแห้ง
อืม
ทางเปื่อน
คันโทรไปถามเราก็จักโตเราว่าแล้วแหล้วคันได้ละตัวเราบ่เราบ่มา
อืมมันคุ้ม
ถ้าว่าสี่ห้าตัวหกตัวเออเรามา
มันคุ้มน้ำมันรถเรา
อืม เราอยู่ไกล
อืม
การคำวงแบบเยี่ยมละร้อยละร้อยเอามาพี่ครับ
เราไปอยู่คน
นั่น
บุคมนั่นดอกหรือไม่อืมบุคือเอาใบอ่อนนะ
คนมันเฮา
ใบอ่อนมันนั่นแซ่บ
อ้าว
อืมมันจะคมคือผักกระเดาเนี่ยแซ่บ
งานอ่อนๆนะบ่
อืมแซ่บใบ
อืม
หนึ่งวัน
วันตัวนี้หน่อย
มันมาในผักขาเนี่ยเนี่ย
ใบให้บุคมไปจมไปนะ
มันทางไปสิ
นั่นแหละ
นะครับว่ายาเลย
แซ่บบุกิน
เราบ่อยาก
ก็สิบ่ย้ายแล้วนั่งเผาซื่อๆเนาะบ่ได้กินหยัง
บุกินก็ไปหานอนเลย
มามาจ้าแกงหน่อไม้
อีแมว
อย่ารีบมาเมื่อไหร่ก็ให้ปิ้งอย่างนี้แหล้ว
ปิ้งคู่มือข่อยมันจะอ่อนดอกใหญ่เลย
อืม เจ้าหนึ่งใช้ส่งผิดไว้
สวัสดีค่ะ
จนยอมค่ะ
แล้วเห็นทางกันแล้วโอ้ย
เอาอีกแล้ว
บ่ได้หามาที่เทลงตาราง
อืมโห
ห้องอยู่บ่ดีค่ะไปหาชื่อใส่เขา
อืม
ว่าสิใช้ตู้ไว้ว่าสิใช้ตู้แล้ว
ล่างอยู่คู่มือ หาเองก็ยังขาดเลย
ไว้ไว้กินประดำนะจะตู้ไว้รถ
เป็นบอกเองเนาะแม่เนาะ
เออกระคัก
มาลำหน้าก็ให้ปวกกลางอีก
อืม
กระขันล่าง
มาเมื่อยมาเมื่อยล่างให้แล้ว
อืม มาละขูดขูดดอก
ขยับมาอีก
พอแล้วเบอร์นับ
ขูดทีละดอกเลย
จบแล้วปั่นที่จะขา
แนมเพิ่งเขาเอ็นเนาะขนาดง้อกัดยังจะไปจะโคบจะได้ว่ามันห้างอะ
เนี่ยไปหาเฮ้ยพอหนังมาเก็บ
มันเผาไปเลย
โอ้ยอย่าไปเอามาเด้อให้พอนะเอามาอันถ้วยหนึ่งเช้าที่มันล่างยากล่างซ่าล่าง
อืม
อืมเราเห็ดพอหนัง
ยามมันก็ย่างคือเก่า อืม
พอยังอะแม่
พอเพิ่นเฮ็ดไปขายเองอย่าเอามาแล้วอย่าไปเก็บเด้อไผเห็นกะ
พอเห็นสูตรมาแล้วลุง
ไปเว้าว่าบ่มีก็
วิธีล่างนะเห็นสูตรมาแล้ว
อืม
เรื่องยากวะ
เขา
ปั่นใส่ตู้ซักผ้า
เขาเอาใส่กระต้ากระต้าอะไรลงไปจุ่มที่น้ำเครื่องนึ่งเลยเขาเอาเอาแนวแข้งคือแข้งหมดแดงนี่ไม่ใช่ผมมีหยอดวายเนาะคงหยอดวายเขาแข้งนะ
อืมแล้วบ่อนหากมันนั่นมันได้ขูดอีกคู่ดอก
อืม
อืมมันบ่หลอนเบิดเนี่ย
นายแมงวันเลย
เฮ็ดพอนางขี้ใหญ่เนี่ยเฮ้ยเขย่าที่น้ำแล้วมาถอกอ้าลงหมอแล้ว
แม่มันสิมีหักที่พอนัง
แปะนึกร่อนอยู่จะเป็นคัก
เดี๋ยวพอผ่านมันหักหลาย
ฝนตกแห้งมันท่านสิจ้ำไปแต่เด้อบ่ผู้เดียว
ยังเหนื่อยอยู่ไหม
ทอนได้แก่มาขาย
โอ้
เชิญโลดอิ่มเนี่ย
อืมเขาบอกแล้วถอนนะ
มัวมาขายมาแต่บ้าน
พอทางเดียวมันก็หุบมา
นี่หมม่วงกินไหม
ทั้งหมากันยัง
แล้วพอกันหัวกันแต่นั่นนะ
โอ้ของเราอ่ะอีล่าเว้า
อืม
มึงบอกบอกห้าวัน
บอ
จอยจะ
พากันแต่งอันเครื่องโม่อยู่แต่ก็ใส่บอรถ
อืมเพิ่นเว้าบอกพังบอกคักแม่เพิ่นโทรเมื่อนั่น
แววโทรมาบอก แววอยู่กรุงเทพพุ่นโทรไปบอกน้องสาวนั่น
ปรีน่ะชวนมาจอบจอบได้ละตายแล้วเพิ่นว่า
เออ ว่าอัน ว่าปากเคนน่ะตายแล้วสู้เมื่อแน่บอกโซลานะ
ยาวแล้วบัด
เอาเงาแล้ว
ไอ้เรื่องอย่างไรเลยเนาะ
เมื่อกะถึงที่ถึงที่ที่เราจะเที่ยงที่เราจะตายเรายังงับๆอยู่ซ่อมใจละ
อืมผู้เฒ่าอืม
ทีนี้ซ่อมใจ แต่ท่านได้ตาย
รู้ว่าเป็นหยัง
โอ้ยคนเฒ่าแบบเมื่อนั้นเป็น
อืม
แวบๆเห็นนะ
เราห้าทีแรกนั่น
เดือเห็ดบ่
อืม
คนเฒ่า คนเฒ่าเมื่อย
อืม
อืมของผัดหรือเห็ดมันหลดกาแฟ
แล้วก็บริช่วยได้พร้อม
ของเราก็บ่ได้
เห็ดอะไร
อืม
อืม
บริโซที่ใส่ที่มอนเนี่ยเนาะ
หลายมื้อ เนาะบ่ได้เข้าได้แย่ง
ไปมาอยู่
อืมไปแล้วก็
มันก็
คันที่เว้านะผู้เฒ่า
ล่นรถ ถ้าจะว่าแล้วก็ล่นเลยรถ
ผู้เฒ่าในอีกอย่างหนึ่งนะเจ็บท้องแล้วก็ว้อยไปโลดได้
อืม แล้วก็ล่นไปเลย
ผู้เฒ่าอืม
แซ่บอยู่สบุนสบุนแซ่บไหมแซ่บ <laughs> คันแกงใส่เห็ดแต่นัวละมือบ่ได้เศร้านะเราไหลแมงวัน
อืม เดี๋ยวบอกพี่ไล่หมากหนึ่งแล้วก็ว่ากันเนาะ
ใจร้ายมากเลย
ถึงใจขนาดเลยมัน
กิน
ตำใช่แล้วคันเพชรแต่พอกินบ่ได้
กินบ่ค่อยมีความสุขนำแมงวันนี่แหละ
อืม
ลงมาตะกี้บริมีได้มันมาน้ำชูนี่แหละ
วีอยู่ เออ มาในภูเขาแหละ
ตะกี้มีแต่แมงเม่น
มานำผักขา
เช้าตีนเช้ามือบ่ไล่แมงวัน
อืม
เดี๋ยวไปหาเธอต่อทุก
โอ้ยนอนเอาแห้ง
ทางบ้านนี่เขายังแบบว่า
ว่ามันจะเจาะ
สิไปหาให้ยังมันหล่นโคอยู่เห็นบ่แกะเห็นไหม
เฮ็ดซ้อทุ่งกว่าก็ยังเน็บทันแล้วอยู่เฮาก็แล้วอันจักแล้ว
บอกเอ้ย อยากเก็บบ่อนมันยังปิ้งเก็บให้ได้เนาะเสียดายเด้อยากพอนำเรา
อืมตัวก็เคยพ่อลาอยู่เดิ
อยากพออีก
มันเคยออกห้อง
เห็นเมื่อกี้โทรมาว่าอีพ่ออีแม่ได้กินเฮ็ดของเขาอยู่ครับ
เรื่องพ่อนะพ่ออยู่คุมือ
ไอ้ว่าโหก็ดอกก็เรียกว่าเขาได้
เฮ็ด
เมื่อกี้มันเบิ่งเนาะ
มาอีปิ้งเกมแล้วก็ช่องกันมือสามเถื่อ
อืม
ทางไฟทางมันเลยเฮ้ย
โอ้
อืม
ของแม่ของเฮา
ฮัลโหลฮัลโหล
คือกันกับติ่งไปช่องตัวบ่เห็นแล้วบัดตื่นมาตัวไปเห็นเป็นหัวควร
โทรศัพท์เพิ่นดังดีดีซื้อหันแหล้ว
ฮัลโหล
ติ่งบ่เห็นเฮ็ดนั่นแหล้ว
ยัง
เพิ่นว่ายายรุ่นช่องว่านก็บ่เห็นเฮ็ดมันบานหู
โอเค โอเค โอเค
ข้าวปุ้นเหาะนี่
เดี๋ยวอุ่นน้ำมันก่อน เอาอย่างก็จะเข้าไว้ใช้หาบ่เห็นจากแพ็กอยู่เว้ยไปดู
ร้อนยอ
ไปดูเทียนเครื่องปุ่นในเครื่องมา
อืม
ยายบุญเด้เราฮู้จักบ่แม่นติอยู่ใช่ยาย
มันยังบุยากเลย
อืมแต่เก่าเราโหดี
ว่าอีก
เออจะหาจะหา
งานครัว หาก็แล้ว
ตุนตับมันอีแม่
มันน้อยทำได้เดี๋ยวเฮือนช่องหลังนั่นแหละ
อืม
จูดหาตัวกะ
ก็บ่เห็นแต่ว่า
เออ
เจ้าให้สร้างข้าวปุ้นมาเหรอ
แล้วก็ปุ่นมานำจาก
บ่แม่นน้ำมันเสียแล้วบ่แม่ คือบ่อุ่นเบิ่งก่อน
จาก
อันนี้ก็เป็นหนังโคนเพิ่น
ครับข้าวน้ำกะทินะข้าวบ่อยลีล้อบ่อยากอยู่มัดเด้อมันเสียไว้
ปิดไว้
มันจะมันผ่านมาจากดนปานใดแล้วนี่นะ
เดี๋ยวไปยาก
มันเกิดบ่เชื่อ
เอา มาสกินนะ
อืมเฮ้อแต่ข้าวบุญบ้านบอกพี่อุ่นว่าหันยังแซ่บเสืออยู่
แทบเนาะแทบ
อืมเจลี่ก็เว่า
ตู้แช่ได้
คันบ่เป็นขี้เงื่อนและเบะอันนั้นนะ
ของของบกี้มาอุ่นแซ่บๆอย่างนี้
เออคันเฮาบ่เอาขี้เงื่อนปนไว้เท่ามันแล้วเฮาเมียนนะ
อืม
อืมแบบว่าเราแบ่งออกแบ่งออกแล้วพออันนั้นมันเหลือแล้วเราฟิตเลยน่ะ
ใครกินเงื่อนนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะบูดแล้วแหละ
โอ้ ยอย่าไว้ช่องได้กับ
อืม
พิษพีโลด
คือ
เออ
อันสูตรกินเงื่อนเด้อกินมันบ่จะเทโจกลงกับบ่พิษคะแนนไปข้างไฟซะก่อน ไปข้างที่ให้มันเดือดซะก่อนแล้วจะเอามาปรุงลง แล้ว
เบื่อในตู้แส่นะขางัวขาควายตัวไหนกากระดูกนะงัดงัดอยู่บ่มีนะแส่บ่กินก็เอามางัด
หลังจากมันมันเย็นแล้ว
เอาออกลงมาให้เฮาเฮาสิไปใส่ให้นา
ได้ เอาเองต้มเองแกงนี่กูว่า
แม่กระดูกหล่อนเขาเอาไปใส่ให้
ถ้าล้นตัวเรา
ตู้
นาปลาดุก
แก่งมา
เย็นเองก้างป้างอยู่น้ำก็ยังบ่ได้ให้
แก่น
บุนี้ใช่ยังบ่ได้ให้คนน้ำเย็น
ขาตัวใดก็งัดลงขาตัวใดก็งัดลง
อ่า
เอาไปถิ่มใส่ให้หน้าปลาดุกแก่นยังว่าเอามา
อืมคนว่าในว่านเนี่ย
เขาบอกแล้วนั่นปลาดุกยั่วๆโลดเขาว่า
ปลาดุกเอี้ยนแล้ว
เออ เอาไปถิ่มใส่หน้าให้ใหญ่เฮานี่
ปลาดุกล่างขึ้นมาเนาะเออมันยามมันได้บ่ได้กินหรอกว่ามันยามมันไปมันไปเนาะ
แล้วเบิ่งขางัวตึงจังบ่มีหมองไว้อีก
อืม
โอเคทุกคนไปแล้วสบายดี
เอามาจะได้เอฟ
พอกันคลิปหน้าเด้
มันคงลงในแพทนะเด้ในชวนนะเด้
อ
งัวขาเขาได้
เอาเอ็งหนึ่งบอกว่าลูกเล่นนั่นบักเทิกเอาเขาไปผูก
แล้ว